สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนนะคะ สวนที่บ้าน ดอกไม้กำลังสวยเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ดอกไม้กำลังสวยค่ะ วันนี้ทำสวนทั้งวันเลย สวยไหมคะ ดอกไม้ เต็มสวนเลยค่ะ มีดอกดาวเรือง ดอกเทียน บานชื่น นี่ดอกทานตะวัน ดอกเล็กค่ะ สวยเลยค่ะ ดาวเรืองมีสองสีนะคะ สีส้มกับสีเหลือง ดาวเรืองเยอะมากเลยค่ะ ออกดอกเยอะมาก นี่ค่ะ เยอะมากๆ ดอกโตด้วยนะคะ ดาวเรือง นี่ดอกเทียนค่ะ ชมพูอ่อน เต็มสวนเลยค่ะ ดอกดาวเรือง นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ
ไม่โล่งเลยเนื้อบวช
นี่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ ลูกโตๆค่ะ พริกค่ะ พริก ดกมากเลยค่ะ พริก สวนผสมผสานค่ะ ทั้งดอกไม้ทั้งของกินอยู่ในสวนเดียวกันค่ะ มีที่อยู่นิดนึง ได้ปลูกดอกไม้สวยๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกโตมากเลยค่ะ ชมสวนกันนะคะวันนี้ สวนสวยๆค่ะ ดอกไม้สวยๆ ทานตะวันดอกเล็กค่ะ สวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ